สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาความสูงเฉลี่ยและการหาน้ำหนักเฉลี่ยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 92 แบบฝึกหัด 4.11 แสดงวิธีทำ ข้อ 1 ความสูงและน้ำหนักของเด็ก 4 คน มีเด็กอยู่ 4 คนนะคะ ชื่อปิ่น ฝน เพชร จอม ความสูงของปิ่น 127 เซนติเมตร ความสูงของฝน 130 เซนติเมตร ความสูงของเพชร 138 เซนติเมตร ความสูงของจอม 133 เซนติเมตร น้ำหนักของปิ่น 32 กิโลกรัม น้ำหนักของฝน 28 กิโลกรัม น้ำหนักของเพชร 34 กิโลกรัม น้ำหนักของจอม 30 กิโลกรัม ข้อ 1 จากตารางหาความสูงเฉลี่ย หาความสูงเฉลี่ย เราก็จะต้องนำความสูงทั้งหมดมาบวกกันวิธีทำบรรทัดแรก ความสูงรวมทั้งหมดจากตารางนะคะ ความสูงรวมทั้งหมดก็ต้องนำ 127 บวก 130 บวก 138 บวก 133 เขียนเลยค่ะทำการบวกเลขนะคะ ทำการบวกหลักหน่วย 7 บวก 0 บวก 8 บวก 3 นำ 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 0 ได้ 10 บวก 0 ได้ 10 10 บวก 8 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 ในหลัก 10 นะคะ ต่อไปทำการบวกหลัก 10 ค่ะ 2 บวก 3 บวก 3 บวก 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 ทด 1 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 ทำการบวกหลักร้อย 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 ทด 1 เป็น 5 ความสูงรวมทั้งหมด 528 เซนติเมตร การจะหาความสูงเฉลี่ย เราก็จะนำความสูงทั้งหมดมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนเด็กที่มีอยู่นะคะ บรรทัดต่อไปเราเขียนว่ามีเด็กกี่คนคะ จากตารางที่ให้มา 1 2 3 4 มีเด็ก 4 คน เราจะทำการหารสั้นนะคะ ตัวตั้ง 528 ตัวหาร 4 บรรทัดต่อไปนะคะ ความสูงเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ทำการหารเลขนะคะ 4 คูณอะไร ไม่เกิน 5 4 คูณ 1 เป็น 4 4 แล้วนับให้ถึง 5 ค่ะ 4 แล้ว 5 เหลือ 1 เขียนไว้หน้าเลข 2 ต่อไป 4 คูณอะไรจะได้ 12 4 คูณ 3 เป็น 12 ต่อไป 4 คูณอะไรจะได้ 8 4 คูณ 2 เป็น 8 ก็จะได้ความสูงเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ 132 เซนติเมตร ข้อ 1 ตอบ 132 เซนติเมตร ข้อ 2 จากตารางหาน้ำหนักเฉลี่ย เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันนะคะ มีตารางมาให้ความสูงและน้ำหนักของเด็ก 4 คนนะคะ ให้หาน้ำหนักเฉลี่ย เราก็ต้องดูในช่องน้ำหนักนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนว่าน้ำหนักรวมทั้งหมด จากตารางนะคะ เราก็ต้องดูในช่องของน้ำหนัก มีน้ำหนัก 32 เราก็ต้องนำ 32 บวก 28 บวก 34 บวก 30 เขียนเลยค่ะ 32 บวก 28 บวก 34 บวก 30 ทำการบวกหลักหน่วย 2 บวก 8 บวก 4 บวก 0 2 บวก 8 เป็น 10 10 บวก 4 เป็น 14 14 บวก 0 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 3 บวก 2 บวก 3 บวก 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 ทด 1 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 น้ำหนักรวมทั้งหมด 124 กิโลกรัม บรรทัดต่อไป มีเด็ก จากตารางมีเด็กกี่คนคะ 1 2 3 4 มีเด็ก 4 คน เราจะทำการหารสั้นนะคะ ตัวตั้ง 124 ตัวหาร 4 บรรทัดต่อไป น้ำหนักเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ คำว่าเฉลี่ยก็คือการหารเท่าๆกันนะคะ ทำการหารเลขค่ะ 4 คูณอะไรจะได้ 12 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณอะไรจะได้ 4 4 คูณ 1 เป็น 4 น้ำหนักเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ 31 กิโลกรัมข้อ 2 ตอบ 31 กิโลกรัมอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ